ครับสวัสดีครับมีดชอดิเรกแพร่นะครับหรือว่ามีดอาจารย์ปู วันนี้มานำเสนอมีดเหล็ก เค สาม สาม ชุดหนึ่งแปดเล่มครับผม เล่มแรกเลยนะครับผมเป็นมีดแล่ เนี่ยมีดแล่ ขนาดเล็ก พกพาได้สบาย ความกว้างสี่เซนนะครับความยาวห้านิ้วหนาสี่มิลครับ ดูความคมครับ แจ๋วเลยนะครับ ด้าม handmade อีกต่างหากนะครับปอกคอเคาะลาย เล่มนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม เล่มที่สองเป็นมีด เหน็บ รูปแบบของมีดเหน็บ ขนาดกลาง ใช้งานได้สบาย ความกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้วยาวเจ็ดนิ้วครึ่งครับสันหนาหกมิลครับ เทสความคม ราคา สองพันสี่ร้อย บาทครับผมเล่มนี้ เล่มที่สามก็เป็นรูปแบบของมีดเหน็บครับความกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้วครับยาว แปด จุดห้า นิ้ว แปดนิ้วครึ่ง หนาเจ็ดมิลครับ เล่มนี้ สองพันหกร้อย บาทนะครับผมดูความคมก่อนครับ เล่มที่สี่เป็นมีด กึ่งแคมป์ กึ่งมีดครัว ใช้งานได้สบายเลยครับ ความกว้างสุดหนึ่งนิ้วหกหุนครับ ความยาวแปดนิ้วสันหนาสี่มิลครับผม ราคาก็ สองพันหกร้อย บาทครับผม ด้ามเป็นไม้พยุง หวานเจี๊ยบเลยครับผม เล่มที่ห้าเป็นมีดแล่ครับ มีดแล่ด้ามกับปุกลุกนะครับ ความกว้างหนึ่งไอ้สองนิ้ว ครึ่งครับ ความยาวเจ็ดนิ้วสองหุนครับ หนาห้ามิลครับราคา สองพันหกร้อย บาทครับผม ด้ามไม้พยุงปอกคอสแตนเลสเคาะลาย ดูความคมครับ เล่มที่หกเป็นรูปแบบของมีดเหน็บครับ ความกว้างสุดหนึ่งนิ้วหกหุนครับยาวแปดนิ้วครึ่งครับสันหนาเจ็ดมิลครับราคาขยับขึ้นมาอีกนิดนึง ราคา สองพันแปดร้อย บาทครับผม ด้ามไม้พยุงสวยๆครับ คมหวานๆ เล่มที่เจ็ดก็เป็นมีดเหน็บขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับผม ความกว้างหนึ่งนิ้วหกหุนครับ ความยาวเก้านิ้วหกหุนครับสันหนาเจ็ดมิลครับผม ด้ามไม้พยุงแดง ราคาเล่มละ สามพัน บาทครับเล่มนี้ ผมหวานๆเลยนะครับผม เล่มสุดท้ายก็เป็นมีด เหน็บกึ่ง ซาปาต้าครับ ความกว้างสุดสองนิ้วครับ ความยาวเก้านิ้วครึ่งสันหนาเจ็ดมิลครับผม ด้ามไม้พยุงสวยๆราคา สามพัน บาทครับผม สำหรับท่านใดที่ชอบ ที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด สอง สี่ หก หก นะครับ ของเรามีจำกัดครับชุดนี้มีแค่แปดเล่มครับผม นี่ก็อีกไม่รู้กี่วันครับว่าจะมีออกอีกชุดหนึ่ง เพราะว่าเหล็กตัวนี้เป็นการเหล็กผลิตยากครับผม ด้ามไม้พยุงครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด สอง สี่ หก หก ครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ